เป็นยังไงบ้างคะ ได้เงินเดือนกันเท่าไหร่
เก้าพันค่ะ
นี่มันอะไรกันคะคุณบอย
นี่ท่านประธานครับ คนที่จะได้เงินเดือนเพิ่มเนี่ยมันควรจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือเปล่า พวกคนใช้แรงงานทั่วไปแบบนี้ ได้ เก้าพัน มันก็ดีพอแล้ว
นี่คุณพูดบ้าอะไรคะคุณบอย พวกเขาเป็นผู้ใช้แรงงานแล้วมันจะทำไมเหรอ เขาก็เป็นพนักงานของเราเหมือนกัน เขาทำงานให้เราอย่างเต็มที่ แต่คุณดันไปหักเงินเดือนเขาเนี่ยนะ ไปเลยนะคุณบอย คุณไปเอาเงิน มาคืนพนักงานของเราทั้งหมด
ได้ครับ
นี่พวกเรากำลังจะได้เพิ่มเงินเดือนใช่ไหมอะ
นี่พวกแกอยากขึ้นเงินเดือนกันมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับเงินไปแล้วก็ใส่หัวออกไปได้แล้ว ฉันไล่พวกแกออก
หมายความว่ายังไงคะ ก็ไหนท่านประธานบอกว่าเงินที่เพิ่มมาเป็นเงินของพวกเราอยู่แล้วนี่คะ แล้วทำไมผู้จัดการถึงไล่พวกเราออกล่ะ
ก็ฉันเป็นผู้จัดการ แล้วฉันก็เป็นน้องชายของประธานบริษัทด้วย
ก็ได้ค่ะ ฉันออกก็ได้ ฉันเองก็ไม่อยากทำงานกับผู้จัดการที่เอาเปรียบพนักงานแบบนี้หรอก
เชิญ รออะไรอ่ะ ใส่หัวออกไปดิ
ผู้จัดการครับ ผมไม่เอาเงินเพิ่มก็ได้ครับ แต่ผมขอร้องล่ะครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ดี งั้นแกก็กลับไปทางงานของแกซะ
ขอบคุณครับ
ทำไมแน็กไม่ออกอ่ะ เขาเอาเปรียบเราขนาดนั้นน่ะจะทนทำไม
เมยครับ เมยก็รู้นี่ ว่างานมันหายากขนาดไหนอ่ะ อีกอย่าง เราสองคนการศึกษาก็ไม่มี เราจะไปสมัครงานที่ไหนได้อีกอ่ะ แน็กไม่ได้ทิ้งเมยนะ แน็กแค่คิดถึงอนาคต ถ้าเกิดเราทั้งสองไม่มีงานทำแล้วเราจะอยู่ยังไงอ่ะ
เมยขอโทษค่ะ งั้น เมยจะลองไปสมัครเป็นแม่บ้านดูก็ได้ นะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแน็กเนี่ย จะเลี้ยงดูเมยเอง โอเคไหมครับ สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะคุณแน็ก ผู้จัดการบอยเขาคืนเงินให้พวกคุณครบแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ครบแล้วครับ
ดีแล้วค่ะ เอ้า แล้ววันนี้คุณเมยไม่มาทำงานเหรอคะ
คือ เมยเขาโดนผู้จัดการบอยไล่ออกแล้วครับ
ฮะ ทำไมคุณเมยถึงถูกไล่ออกล่ะคะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับท่านประธาน เรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกับ เงินที่คุณบอยจะเอามาให้เพิ่มนั่นแหละครับ เมื่อวาน เมยเขามีปากเสียงกับคุณบอย จนคุณบอยเขาโกรธ เขาเลยไล่เมยออกครับ แล้วเรื่องที่ท่านประธานถามผมเมื่อกี้ว่าได้เงินครบหรือยัง ผมก็ยังได้ไม่ครบหรอกครับ ถ้าเกิดว่าผมได้เงินนั้น ผมก็คงไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วล่ะครับ
คุณแน็กคะ งั้นฉันรบกวนคุณแน็กไปบอกคุณเมยหน่อยนะคะ ว่าให้กลับมาทำงานที่นี่ ส่วนเรื่องผู้จัดการบอยเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
จริงเหรอครับท่านประธาน
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่มะเหมี่ยวเรียกผมมาพบแบบนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ
แกอย่ามาเรียกฉันว่าพี่นะ ที่นี่ที่ทำงาน ไม่ใช่ที่บ้าน แกรีบเก็บข้าวของของแก แล้วก็ไสหัวออกจากบริษัทได้ละ
ท่านประธานครับ คือผมทำอะไรผิดเหรอครับ จู่ๆถึงมาไล่ผมออกแบบเนี้ย
ทำอะไรผิดหรอ ก็แกยักยอกเงินของพนักงาน แล้วที่สำคัญ แกยังไล่เขาออกอีก นี่คือเอกสาร หลักฐานทั้งหมด ที่ฉันไม่พูด แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ
แต่ที่ผ่านมา ผมก็ทำผลงานดีมาโดยตลอด ไอ้เงินทั้งหมดเนี่ยมันควรจะเป็นของผมตั้งแต่แรกหรือเปล่าอ่ะ
ที่ฉันให้ตำแหน่ง แล้วก็โอกาสให้กับแกเนี่ย ก็เพราะว่าแกทำกำไรให้กับบริษัทได้ แต่ไม่ใช่ว่าแกจะไปยักยอกเงินของคนอื่นแบบนั้น
แต่ผมเป็นน้องชายของพี่นะ
ว้าย คำก็น้องชายสองคำก็น้องชาย แกเลิกเอาคำว่าน้องชายมาอ้างสักทีเถอะ ฉันมอบตำแหน่งและอำนาจให้แก แต่แกเอาไปใช้ในทางที่ผิดแบบเนี้ย ไปเลยนะ แกรีบออกไปหาเงินเอามาคืนคนงานให้หมด แล้วก็ไสหัวของแกเนี่ยออกไปเลย
พี่มะเหมี่ยว
ออกไป
ขอบคุณครับ
อ้าว คุณเมย กลับมาทำงานแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับท่านประธาน
คุณเมยไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไล่คุณเมยออก ฉันเองก็ต้องขอโทษคุณเมยแทนน้องชายของฉันด้วยนะคะ ฉันไม่คิดเลยค่ะว่าการที่ฉันมอบตำแหน่งผู้จัดการให้กับเขา จะทำให้พนักงานของเราเดือดร้อนขนาดเนี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ฉันไม่ให้เขาทำงานที่นี่แล้วค่ะ
คุณมะเหมี่ยวคะ คุณมะเหมี่ยวไม่ต้องขอโทษฉันหรอกค่ะ คุณมะเหมี่ยวไม่ได้ผิดอะไรเลยอะ
นี่ค่ะ เงินทั้งหมดที่น้องชายของฉันยักยอกไป พวกคุณรับไว้เถอะค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านประธาน
ไม่เป็นไรค่ะ ไปก่อนนะคะ
ครับ
เราเอาไปฝากธนาคารดีกว่าค่ะ
เอาไปกินหมูกระทะก่อนได้ไหม
ได้เลย